สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่างทำนานนะครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับผมมอเตอร์ไซค์คลาสสิกนะครับผมซึ่งทำเองนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์คลาสสิกสามล้อนะครับก็ช่วงล่างนะครับผมเป็นของ เอ ที วี นะครับส่วน คันรถนะครับเป็น ของรุ่น Yamaha อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องครับเครื่องรีฟานหนึ่งร้อยห้าสิบแบบกั้นกระทุ้งนะครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับเป็นคลาสสิกนะครับ ทรงสไตล์คลาสสิกแต่สามล้อนะครับผมเรามาดูรอบคันกันนะครับ ถังนะครับถังน้ำมันจะเป็นถังน้ำมันหยดน้ำของ Suzuki เจ เอ็กซ์ นะครับผม ก็จะเหลือนะครับทำยังไม่เสร็จก็จะเหลือบังโคลนแล้วก็ ทำ ท่อไอเสียนะครับแล้วก็หุ้มเบาะใหม่นะครับผม ก็นำเสนอนะครับสำหรับคนที่ชอบคลาสสิกนะครับผมสามารถเลียนแบบได้นะครับ อันนี้คิดเองนะครับผม ก็เป็นเครื่องรีฟานนะครับ เครื่องรีฟานหนึ่งร้อยห้าสิบ แบบการกระทุ้งนะครับผมแปลงนะครับ ฝากระเป๋าก็เป็นของ Yamaha อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยนะครับเป็นตรงรุ่นนะครับ บังโคลนนะครับแฮนด์เป็นแฮนด์ยกนะครับผม แฮนด์แฮนด์ยก เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงนะครับอันนี้ขี่ ขี่สนุกนะครับลองขี่ดูแล้วนะครับผมก็ ค่อนข้างจะสนุกนะครับขี่ดีนะครับ สำหรับคนที่ชอบนะครับก็ นำมาเลียนแบบได้นะครับก็ ไม่หวงลิขสิทธิ์นะครับผมอันนี้ก็ทำให้เล่นเอาตอนแรกว่าจะทำเป็น ตอนแรกผมซื้อเครื่องมานะครับ ก็จะทำเป็นแต่งเป็นสไตล์ เอส อาร์ นะครับ เอส อาร์ สี่ร้อย แต่พอดีพ่อ พ่อแกไปไปเห็น ล้อนะครับของ เอ ที วี มานะครับผมซึ่งซื้อในราคาถูกๆนะครับ สองพัน บาท นะครับล้อหลังซื้อมา สองพัน บาท ก็เลย ทำเป็นรถสามล้อให้คนแก่นะครับ <laughs> คนแก่อยาก อยากขี่สามล้อแกบอกงั้นนะครับ เครื่องนะครับก็ รีฟัน เครื่องรีฟันนะครับสูบตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี แบบกั้นกระทุ้งก็อยู่ที่ราคา แปดพันสี่ร้อย นะครับ เบ็ดเสร็จคันนี้เกือบเกือบ สองหมื่น นะรวมทั้งหมดนะครับผม ก็แล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่ใจรัก เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับคันเดิมก็มีแค่มีมีแต่โครงจริงๆนะครับอันนี้ก็ซื้อใหม่เกือบทั้งคันนะครับผม มีแค่เบาะนะครับเบาะแล้วก็ โครงนะครับแล้วก็ โช้คหน้าที่เป็นของของเดิมนะครับ ล้อหน้าที่เหลือก็ งานแปลงทั้งคันนะครับผม สำหรับคนชอบคลาสสิกนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ เป็นสตาร์ทมือนะครับผมตรงนี้สตาร์ทมือ เครื่องนิ่มนะครับ แต่ตอนนี้ท่อเสีย เรา ทำยังไม่เสร็จนะครับผมอันนี้แค่ใส่แค่คอท่อนะครับผม คอท่อก็จะใช้ของ ซี บี นะครับ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมเพราะว่าเป็นเครื่องหนึ่งร้อยห้าสิบ ใช้ตัวเดียวกันเลยนะครับใช้ใช้คอท่อเดียวกันเลยนะครับ ก็คิดว่าจะเดินเดินรอบมา ออกท่อท่อจะอยู่ตรงกลางนะครับคิดว่านะก็ ไม่รู้จะสวยไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มบังโคลนนะครับผมก็จะทำเป็นบังโคลนปิดนะครับอันนี้เป็นแค่โครงนะครับยังยังไม่ได้ทำบังโคลนเดี๋ยวทำเสร็จก็ จะมา นำเสนออีกนะครับผมจะมาให้ดูนะครับถ้าทำเสร็จแล้วจะมาให้ชมอีกนะครับ ส่วนระบบไฟนะครับระบบไฟก็ เหลือแค่ไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้ไฟหน้านะครับเปิดไฟหน้าติดนะครับไฟหน้าไฟท้ายติด ไฟท้ายนะครับ เหลือแค่ใส่ไฟเลี้ยวนะครับผมเดี๋ยวลองฟังเสียงตอนเบิ้ลเครื่องนะฮะ ท่อลั่นนะครับ ดังดังลั่นเลยนะฮะ เสียงเพราะนะครับผม สำหรับการนำเสนอสามล้อคลาสสิกสไตล์ช่างทำนานนะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามและ subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ